มากันอีกแล้วค่ะ วันนี้เหมือนเดิมเลยมาเจอกับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองแล้วก็หญิงนะคะ แล้วก็ ต้องบอกเลยว่าเห็นหน้ากันเนี่ยก็ต้องมาชมรถสวยๆกันอีกแล้วนะคะ ซึ่ง วันนี้ก็คือรถครอบครัวนะคะ เห็นข้างในรู้กันไหมว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ต้องบอกว่าได้เป็นรุ่นท็อป คันนี้เนี่ยเป็น Hyundai H-1 รุ่นท็อป Deluxe คันนี้มาในปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะคุณลูกค้า และที่สำคัญนะ คันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าราคาดีมากๆเลย ใครหาอยู่เนี่ย ราคาดีสุดๆเลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะคะ ที่สำคัญ นอกจากราคาดี คันนี้ยังได้เป็นออปชั่นรุ่นท็อปนะคะ มีประตูสไลด์ไฟฟ้ามาให้จากศูนย์เลย แล้วก็มีกล้องมาให้รอบคันนะคะ มีทีวีจอหน้าจอกลาง ออปชั่นมาแบบครบคันมากๆนะคะ เดี๋ยวหญิงพาไปดูรถกันเลยดีกว่า แล้วก็ไปฟังราคากันด้วยนะคะว่า คันนี้จะสวยน่าใช้ยังไงกันบ้าง ไปดูเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Hyundai H-1 รุ่น Top Deluxe นั่นเอง คันนี้มาในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็รุ่น Top Deluxe ก็จะต้องมาพร้อมด้วยกล้องรอบคันนะคะ ตามสเปคของศูนย์เลยนั่นเองเนาะ แล้วก็พวกของออปชันเนี่ยมาครบหมดแล้ว เพราะว่าคันนี้นะคะ ตอนป้ายแดงเนี่ยราคาประมาณล้านเจ็ดกว่านะคะ แต่ที่พิเศษก็คือนี่คันนี้นะคะ ทางร้านมาเปลี่ยนยางให้ใหม่แกะกล่องด้วยคุณลูกค้า ใครซื้อไปก็ใช้ต่อได้ยาวๆเลยนะคะ ส่วนล้ออัลลอยของเราเนี่ยเป็นสเปคเดิมจากศูนย์เนาะ อ่ะ เห็นสีนี้แบบนี้นะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่ารถเนี่ยเขาติดสีเดิมทั้งคันเลยนะ เอาจริงๆ คือรถคือแบบเจ้าของเดิมขับได้ดูแลได้ดีมากๆนะคะ ถ้ายังสีเดิมๆแบบนี้เนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางทีก็มีเก็บสีมาเนาะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า แต่คันนี้สีเดิมหมดเลย แล้วก็มีแต่งผ้าม่านมาให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ารุ่น Top Deluxe มาพร้อมด้วยประตูสไลด์ไฟฟ้าให้แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันคุณลูกค้า นี่เห็นไหม ภายในอยู่ในสภาพดีนะคะ ตัวเบาะอยู่ในสภาพดี ห้องโดยสารก็เอาจริงๆไม่มีกลิ่นเหม็นอับนะคะ ภายในห้องโดยสารหอมเลย ถ้าใครอยู่ใกล้ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองเนี่ยลองแวะมาเยี่ยมชมได้ อันนี้หญิงถ่ายให้ดูในส่วนของตัวผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านมีติดมาให้รอบคันเลยสำหรับท่านไหนที่อยากไปติดผ้าม่านนะคะ มาซื้อคันนี้ได้เลย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะ จะได้ไม่ต้องเสียเงินไปติดค่าผ้าม่านเพิ่ม เพราะว่าคันนี้เขามีแต่งมาให้แล้ว แล้วเราไม่ได้คิดในเรื่องของตัวพวกค่าชุดแต่งที่เขาแต่งเพิ่มมานะคะ อ่า นี่เลยดีลักซ์มี ทีวีจอกลางมาให้ด้วยนั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างตามสไตล์ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะคะ ทุกคันเป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอกสารจะต้องมีครบหมดไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้นี่มีแบบหลายเล่มมากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือที่ให้มาจากศูนย์ทั้งหมดเนาะ รีโมทอันนี้มาจากศูนย์แต่ไม่แน่ใจว่าใช้กับจอหน้าหรือจอหลังนะคะ แล้วก็ book service มาครบหมด แล้วก็คันนี้ก็กุญแจก็มาครบหมดนะคะ มีทั้งกุญแจแบบนี้มาสองชุดเนาะ แล้วก็แบบนี้มาหนึ่งนะคะ อันนี้มาให้ครบหมดเลยคันนี้ นี่ อ่ะเดี๋ยวพาวนดูรอบคันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปแจ้งราคาเลย เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยฟังมาตอนต้นคลิป แล้วหญิงบอกว่าเฮ้ย คันนี้ราคาดี น่าจับต้อง น่าโดนจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอฟังราคากันเลย คันนี้เป็นตัวโฉม minor change แล้วนะคะ ก็คือเขาจะเป็นตัวโฉมใหม่ขึ้นมาอีก step หนึ่งละ พอโฉมนี้เสร็จก็จะมีอีกหนึ่งโฉม แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น Staria เลยนั่นเองนะคะ คันนี้เฮียเขาวัดค่าสีให้แล้วว่าทั้งคันเนี่ยคือเป็นรถที่ติดสีเดิมหมดเลยนะคะ เป็นรถที่ติดสีเดิมหมดเลย ซึ่งต้องยอมรับมือแรกจริงๆนะ ขับรถยังไงให้รถติดสีเดิมทั้งคัน ถ้าเป็นหญิงนะคุณลูกค้าหญิงบอกเลยว่า ต้องมีเก็บบ้างแหละ อย่างน้อยต้องสามชิ้น ด้วยความเก่งของเรานะคะ ขับรถได้เก่งมาก นี่ อันนี้ก็จะมีประตูสไลด์ไฟฟ้ามาให้สองฝั่งนะคะ อันนี้เป็นสเปคเดิมศูนย์ ตะเข็บเดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อ รับประกันเลขไมล์แท้อีกด้วยเช่นกันนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวภายในห้องโดยสารไม่มีกลิ่นเหม็นอับ สำหรับท่านไหนที่บอกว่าบางท่านมีนะมาดูรถแล้วบอก บางทีเขาบอกว่าไปดูที่อื่นมาแล้วมันมีกลิ่นแบบกลิ่นอับอะไรเงี้ย พอมาเจอรถที่ร้านเขาจะบอกว่าเอ๊ะกลิ่นรถคือไม่อับไม่อะไรเงี้ย ก็บางทีก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาเนาะสำหรับลูกค้าท่านแรกอะไรเงี้ย อ่ะสวิตช์ต่างๆอยู่บริเวณนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ดู คันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็รุ่น top Deluxe นี้อีกหนึ่งอย่างก็คือต้องมี cruise control ค่ะ ฟังก์ชันนี้ห้ามพลาดเลย ใช้งานได้จริงเวลาเดินทางไกลเนาะ แล้วก็นี่พวงมาลัย multifunction มีสองฝั่งเลย คันนี้นะคะรถใช้ไปเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้น ออปชันรุ่นท็อปเนี่ยเขามาให้ครบหมดแล้ว เดี๋ยวนี่ในเรื่องของตัวเบาะร้อนเบาะเย็นอะไรพวกนี้ก็มาให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็แอร์ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัติให้หมดเลย หน้าจอเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอของรุ่นเดียวกับตัว Grand Starex เลยนะคะ ของ Deluxe เนี่ยเนาะก็คือมาเป็น pattern เดียวกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกล้องรอบคันมี navi มาให้ ตัวนี้คือใช้หน้าจอบล็อกเดียวกับรุ่น Grand Starex ที่ราคา สองล้านกว่า ก็คือพรีเมียมมันประมาณสองล้านสามแสนนิดๆ แล้วก็ วี ไอ พี อ่ะมันประมาณสองล้าน จริงๆสองล้านสี่มีทอนให้นิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ใช้หน้าจอแบบนี้เลย แล้วก็มีกล้องรอบคันมาให้แบบนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งหน้าจอตัวนี้ touch screen ได้นะ touch screen ได้ นี่ท่านไหนหาอยู่นะคะ มาดูคันนี้ได้เลย ราคาดี อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปฟังราคากันเลยดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยราคาดีขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ มาจ้า มาเจอหน้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ กับหญิงคนเดิมเนาะวันนี้มาจัดโปรคันนี้ให้ คันนี้ราคาดีมากๆนะคะ คันนี้ย้ำอีกทีนึงเป็นตัวโฉม Minor Change แล้วเนาะ แล้วก็มาในปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติการเข้าศูนย์ แล้วก็สีรอบคันเนี่ยต้องบอกเลยว่าติดสีเดิมๆจากป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งเป็นรถบ้านมือเดียว ท่านไหนซื้อเนี่ยเป็นลำดับที่สองนั่นเองนะคะ ซื้อไปก็ใช้ต่อได้ยาวๆเลย เพราะว่าเป็นเครื่องดีเซลดูแลรักษาง่าย เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะคะ ไม่จุกจิก เติมน้ำมัน บี เจ็ด ได้นะคะ ดีเซล บี เจ็ด ก็ราคา น่าจะถูกสุดตอนนี้แล้วเนาะ น่าจะใช่นะคะ ถ้าหญิงจำไม่ผิด หญิงไม่ค่อยได้เติมน้ำมัน แต่ว่าเวลาไปเติมดูกราฟเหมือนว่ามันถูกสุดแล้วนะคะ อ่ะ เราฟังราคากันเลยดีกว่า เพราะว่าคันนี้เนี่ยหลายๆท่านอาจจะกำลังตั้งตารอฟังราคาจากหญิงนะคะ คันนี้เนี่ยมาจัดโปรเลย ราคาสุดพิเศษเลยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ตัวโฉมใหม่รุ่นท็อปดีลักซ์นะคะ ต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นรุ่นท็อปดีลักซ์ป้ายแดงเนี่ยล้านเจ็ดกว่านะคะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นั่นเอง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลยสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่เครดิตดีนะคะ แล้วก็ถ้าฟรีดาวน์แล้วเนี่ยจะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ สองหมื่น สองหมื่น กับหลักร้อยนั่นเองนะคะ โดยประมาณนั่นเองเนาะ อ่ะ แล้วก็เหมือนเดิมอยู่ที่ไหนซื้อรถกับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองได้เหมือนเดิมนะคะ เรามีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้าน แล้วก็หลังจากไฟแนนซ์ผ่านเนี่ย เราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้ถึงบ้านเช่นเดิมเลยนะคะ ส่วนเรื่องของคุณภาพรถเนี่ยรับรองรับประกัน เพราะว่าร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองเนี่ยทุกขั้นผ่านการคัดสรรจากเจ้าของร้านเองโดยตรงนะคะ แล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยก็มีประสบการณ์เกือบ สามสิบ ปีแล้วณวันนี้นะคะ เอาจริงๆก็คือประวัติคือเขาเรียกว่าไงประสบการณ์เนี่ยโชกโชนในเรื่องของวงการรถมือสองมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนหารถสวยสภาพดีไม่แท้นะคะ ต้องอย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองกันนะคะ ยังไงแล้ววันนี้ไปก่อนเนาะเหมือนเดิมเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ต้องขออนุญาตขอบคุณทุกท่านล่วงหน้าเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ด้วย แชร์ไปเยอะๆเลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย